สวัสดีค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
<laughs> ค่ะนี่พี่อะไรนะคะ
นิกค่ะชื่อนิก
พี่นิกนะคะพี่นิกเป็นเจ้าของร้านที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่
ค่ะหนูอยากทราบว่าพี่นิกนี่ ทำไมถึงคิดที่จะทำร้านจักรยานโบราณอย่างนี้ค่ะ
จักรยานโบราณ ตอนมันเริ่มมาจากคุณพ่อค่ะคือคุณพ่อพี่นิกชอบจักรยานโบราณแต่ก่อนเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับจักรยานโบราณเขาทำเกี่ยวกับพวกเป็นช่างรับเหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำตกแต่งคอนโดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีคุณพ่อเขาไม่สบายก็เลย
อืม
ทำอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างกดดันสูงก็เลยเปลี่ยนพอดีพอไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรมันจะได้ไปต่างจังหวัดไปอะไรบ่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปดูพวกจักรยานเห็นว่า จักรยานโบราณมันมีอยู่หลายที่แต่ว่าเขาเอาไปแขวนไว้เฉยเขาไม่ได้เอาไปแบบ ทำไมถึงไม่เอามาใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามันหาที่ซ่อมไม่ได้อะไหล่ไม่มีอะไรประมาณเนี้ยเขาอยากใช้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไหล่หาซื้ออะไหล่ไม่ได้
อืม ใช่ มันกลายเป็นแบบว่ายุคใหม่แล้วมันก็
ใช่
อะไรทุกอย่างก็เปลี่ยนหมด
มันมีแต่เสือหมอบมันมีแต่ fixed gear มันมีแต่เสือภูเขาอะไรอย่างงี้ที่เล่นกัน ก็เลยเป็นไอเดียของคุณพ่อมาก่อนที่ว่ามา หาอะไหล่จักรยานหาอยู่นานเหมือนกันนะคะประมาณปีหนึ่งได้ก่อนที่จะมาเปิดร้าน
อืม
แล้วก็เรียนรู้เรื่องซ่อมเรื่องอะไรไปในตัวเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นช่างมาก่อนอยู่แล้ว
อืมมันช่างก่อน
รับเหมาเฟอร์นิเจอร์อะไรเขาก็จะรู้เรื่องช่างเรื่องอะไรเยอะคุมลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เยอะเพราะเขามีประสบการณ์มาก่อนนะคะ
อืม
เสร็จแล้วก็ได้มาเปิด เพิ่งเปิดเมื่อช่วงปีที่แล้วเองค่ะ
อืมปีที่แล้วเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อมกราปีที่แล้ว
ว่าแล้วเชียวเพราะว่าตอนที่หนูดูในแบบ Google มันยังไม่ได้ใช่ร้านแบบนี้อยู่เลยมันยังเป็นแบบยังแบบไอ้นี่เลยเนาะเป็นสองแถวเป็น
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ก็คือเพิ่งมาเปิดมาปีที่แล้ว
ห้องธรรมดา
แล้วก็พี่นิกเพิ่งเรียนจบมาก็เลยมาช่วยคุณพ่อก็เริ่มเอาเข้าเว็บไซต์เริ่ม ใน social network มากขึ้นมันก็เลยทำให้ว่าเป็น
เป็นที่รู้จักมากขึ้น
ใช่เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะส่วนใหญ่แล้วที่ร้านจะขายอะไหล่นะอะไหล่จักรยานโบราณแล้วก็ขายให้เช่ารถจักรยานโบราณ
แล้วทำไมพี่ถึงแล้วพี่มีความชอบนั่งจักรยานเป็นการส่วนตัวไหมคะพี่
จริงๆ ไม่ได้ชอบแบบขนาดนั้นอะแต่ขี่จักรยานขับไหมปั่นปั่นนะก็ตั้งแต่เด็กก็คือปั่นจักรยานชอบปั่นจักรยานชอบรถชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกไม่เข้าใจพ่อว่าทำไมถึงต้องทำจักรยานโบราณเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเหมือนเรามองอาชีพจักรยานเนี่ยมันดูแบบ ด้อยค่าไม่ค่อยมีค่าอะไร
อ่า จริง
คนส่วนใหญ่มันก็จะมองแบบ
เน้นรถยนต์เลยดีกว่า
เออเน้นรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมถึงมาจำจักรยานโบราณเราจบมาปริญญาตรีทำไมถึงมาทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็งงแต่พอเราเข้ามาทำจริงๆทำให้เรารู้ว่า รายได้มันค่อนข้างโอเคมันค่อนข้าง work เลยแล้วคนสนใจเยอะ แล้วมันมีอนาคตอะในความคิดของพี่นะเพราะว่าพี่เป็นคนมาทำเองไงคะแล้วมันทำให้รู้ว่าคนจริงๆมันเขาจ่ายไปกับพวก รถยนต์รถอะไรเงี้ยไม่ไหวคนส่วนใหญ่แล้วทุกทุกบ้านอะจะต้องมีจักรยานแม่บ้านหรืออะไรเงี้ยอยู่คันหนึ่งหรือเด็กทุกคนอะต้องผ่านการปั่นจักรยานมาอะไรประมาณเนี้ยเราอาจจะลืมมองตรงนั้นไปทำแต่พอเรามานั่งทำจริงๆมันทำให้เรารู้ว่าเออเราก็โตได้จากตัวนี้เหมือนกัน ค่ะมันมีหลายแบบ
แล้ว มันจักรยานโบราณนี่คืออย่างที่จักรยานไบค์ทั่วไปมันจะมีหลายอย่างใช่ไหมเสือหมอบเสือภูเขาพวกแบบพวกอะไรหลายเกียร์เนี่ยหนูก็เลยอยากจะรู้ว่าจักรยานโบราณเนี่ยมันมีแบบหลายรุ่นหลายระดับเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วรุ่นของจากโบราณมันคือจักรยานโบราณมันคือความเก่าของมันความแล้วแต่คนอะ
แข่งกันใครเก่ากว่ากันล่ะคะพี่
เออไม่เชิงอย่างนั้นค่ะคือมันอย่างเช่นตัวแบบรุ่นหายากๆหน่อยมันก็จะราคามันก็จะค่อนข้างสูงหน่อยแต่จริงๆมันคือจักรยานคำว่าจักรยานโบราณมันคือแล้วแต่คนชอบเลยของพวกนี้มันจะไม่ได้มันตีราคาไม่ได้อะ
<laughs> มันไม่ได้ตีเป็นรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันตีใช่มันตีไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมามันก็สนิมผุมาแล้วอะเราเอามาบิ้วใหม่มันถึงค่อนข้างโอเคขึ้นหน่อย
มันไม่ได้แบบว่ารุ่นไหน แต่หนูเห็นบางคันทรงบางคันมันก็ต่างกันนะคะ
ใช่ค่ะยิ่งทรงแปลกๆอะยิ่งหายาก แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ร้านก็จะมีแบบเป็น basic ทั่วไปจักรยาน standard คานเดี่ยวคานคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไอ้คันข้างหน้านี่ก็คือเหมาะกับแบบ คือมันจะไม่ได้ธงเหมือนอันใหญ่ๆนี่คือไม่ใช่สำหรับเด็กใช่ไหมคะแต่คือเหมือนกับว่า
อ๋อค่ะเป็นของผู้ใหญ่เป็นของรุ่นแบบไซส์ผู้ชายผู้หญิงอะไรมันก็จะมีแยกออกไป
อ๋อ อ๋อแล้วแต่ความถนัดว่าใครถนัดขับแบบไหนมากกว่ากัน
ใช่ค่ะคือเขาต้องมาเลือกเอาเองเลยเพราะว่าจักรยานโบราณมันคือแล้วแต่ความชอบ
นี่บ้านหนูเคยมีคันนี้
<laughs> ค่ะ
<laughs> นี่ยังถือว่าโบราณใช่ไหมคะพี่ตายแล้วบ้านหนูพี่
ค่ะก็คือยังโบราณ <laughs> มันก็จะมีเดี๋ยวนี้มันมีจักรยานเข้ามาเยอะอะเราก็ต้องเก็บ target ตัวลูกแล้วความต้องการของลูกค้ามันมีเยอะใครต้องการโบราณก็มาที่ร้านนี้ได้เลย
ไม่อยากถามพี่ว่าเราข้อ ระหว่างพวก จักรยานไม้กับจักรยานโบราณพี่ว่าอันไหนดีกว่ากันคะ
ถ้าดีกว่าก็จะเป็นพวกจักรยานสมัยใหม่อะค่ะคือหนึ่งเลยคือมันปั่นได้จริง สองคือมัน มันมีขายอยู่ทั่วไปมันหาอะไหล่ได้ง่ายกว่าแต่ถ้าจะมาเป็นจักรยานโบราณคือมันต้องเป็นร้านที่นี่ร้านเดียวมันอาจจะลำบากตรงที่ว่าถ้าใครอยู่เชียงใหม่อยู่ภูเก็ตอะไรคือต้องโทรมาสั่งต้องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แตกสาขาออกไปเยอะ
ถ้าเกิดอีกหน่อยถ้าเกิดมันมีคนคิดมากกว่านี้พี่หาสามารถหาอะไรมากกว่านี้พี่คิดจะเปิดสาขาเพิ่มไหมคะ
อ๋ออะไหล่ที่นี่มีมาตลอดนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังเปิดที่เปิดไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเรายังไม่ได้วางแผนเกี่ยวกับไอ้นี่ตอนนี้แผนที่สองคือจะทำเกี่ยวกับร้านส่งตามรอบนี้ก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าทุนเราก็มีมาจำกัดอะไรประมาณเนี้ยเราก็ทำได้ในส่วนที่มันดีกับที่ร้านที่สุดในทุนที่มี
อืม อืม เพราะว่าเอาตรงนี้
ใช่
ให้มั่นคงให้มากที่สุดก่อน
ใช่แล้วใช่เผื่อถ้าไปเปิดตรงอื่นเจ๊งเจ๊งอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มใช่ค่ะ
ไม่คุ้มกัน
มันแล้วที่บอกว่าจักรยานทั่วไปพวกเสือหมอบ fixed gear อะไรดีกว่าด้วยก็คือหนึ่งมันพกพาง่ายกว่ามันสะดวกกว่า เพราะว่ามันเบากว่าพวกนั้นราคามันก็จะสูงตามกันไป
อืมแล้วพี่คิดว่า จุดเด่นที่พวกจักรยานธรรมดาไม่มีเลยอะค่ะพี่คิดว่า
เสน่ห์
อ่า
เสน่ห์ของจักรยานโบราณใครดูก็รู้ว่ามันสวยอ่ะฟังมันดูมันก็แบบมันแตกต่างแล้วมันก็สวยเพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่มา fixed gear ที่มาคือมันก็เป็นรถโล้นมันเล่นท่าเล่นอะไรแต่อันนี้คือมัน รูปทรงจักรยานมันก็แตกต่างไปจากปัจจุบันนะคะ
อืมเออในนี้พี่มีช่างซ่อมกี่คนอะ
มีตอนนี้มีหลักๆเลยมีสองคนค่ะ
ช่างซ่อมนี่คือเหมือนกับว่า คือทำได้หมดเลยใช่ไหมคะเราคือ
ค่ะเกี่ยวกับจักรยานโบราณได้หมด
แล้วเวลาที่เขาเอาไว้ซ่อมเนี่ยคือเขาต้องเอาเขาเรียนรู้แล้วเอาความรู้มาจากไหนคะพี่ต้องส่งไปฝึกอ๋อคุณพ่อพี่ฝึกโดยตรง
คุณพ่อค่ะ ใช่ ใช่ค่ะคือเขาก็ถอดซื้อมาคันหนึ่งมาถอดเรียนรู้เอง
แล้วพ่อพี่เขาเป็นช่างเหมือนเราใช่ไหมคะตรงนั้น
อย่างนี้ค่ะคุณพ่อพี่นิกเนี่ยคือทำเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรคุกคีอยู่กับโครงการช่างอ่ะมาตลอดตั้งแต่ทำงานมา20-30
อ๋อ
ปีอะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอด เรื่องไม้เรื่องอะไรเขาบอกว่าเห็นเขาพูดนะว่ามันจะยุ่งยากกว่าไอ้พวกจักรยานพวกอะไรอย่างนี้เพราะว่าอันนี้มันคือเอาน็อตอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องมาปรุงแต่งอะไรนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นของโบราณของเก่ามันทำให้มันไม่ได้ล็อกมาพอดีอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่ามันดีเนาะมันเหมือนกับ เรารักษาสิ่งดั้งเดิมเอาไว้อะ
ใช่ใช่ค่ะคือเวลามาซ่อมอะค่ะจักรยานเอามาซ่อมใช่ไหมคือเขาก็จะฝึกไปในตัวเลยก็คือให้ลูกน้องทำแล้วก็คอยกำกับว่าอันนี้ต้องทำอย่างนี้นะ
อืม แล้ว
อันนี้ต้องทำแบบนี้นะ
มีประสบการณ์กี่ปีแล้วคะคนนี้ฝึกงานนะ
จริงๆเขาเป็นช่างอยู่แล้วอะเขาจะรับรู้ได้เร็วกว่าคนที่ไม่เป็นอะไรเลยอะค่ะคือเป็นลูกน้องเก่าอยู่แล้วเออแล้วก็เอามาทำจักรยานเขาพวกนี้เขาแป๊บเดียวเขาก็เป็นแล้วอะค่ะ
อืม อ๋อ แล้วพี่ตอนนี้คิดว่าเออพวกวงการจักรยานนะพี่ไม่ว่าจะเป็นทางโบราณหรือว่าเป็นทางแบบยุคใหม่เนี่ยพี่คิดว่าเรื่องตลาดแรงงานหรือว่าคนซ่อมจักรยานนี่มีความสำคัญมากไหมคะพี่
มากค่ะ นี่ได้ค่าแรงเขาเนี่ยได้เท่ากับ จบปริญญาตรีใหม่ๆเลยนะแต่ว่าของพี่ให้วันละ600อะ
จริงอะคะพี่ หนูไปทำได้ไหมคะ
<laughs> แต่ว่าคือพวกนี้เขาทำตั้งแต่8
เนี่ยหนูปิดเทอม
โมงเช้าถึง6 โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ทุ่มเทพอสมควร
อืม
อ่าเพราะว่าไม่รู้เขาเป็นลูกน้องเก่าด้วยแล้วก็
อืม แล้วมีคนมาใช้บริการซ่อมเยอะไหมคะพี่
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยเหรอะคะ
ค่ะมีมาทุกวันอย่างน้อยวันละคันนี่คืออย่างน้อยก็คือมันเป็นรถจักรยานโบอย่างที่ว่าแหละคือ ร้านพี่เป็นร้านแรก เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำอย่างแรกอะ คนมักจะให้ความสนใจมากกว่าเหมือน ถ้าจากจักรยานโบราณก็ต้องมาที่นี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้มันมีเสือหมอบมันมี fixed gear อะไรมันมีเยอะมันไปที่ไหนก็ได้แถวใกล้ๆบ้านแต่ถ้าเป็นจักรยานโบราณก็ต้องมาที่นี่
ช่างซ่อมจักรยานนี่สำคัญไหมพี่เพราะว่าหนูว่าการดูแลรักษาระหว่างไบค์ทั่วไปกับพวกโบราณมันหนูว่ามันต่างกันนะ
มันก็อาจจะไปได้ สำคัญมากค่ะ อืมใช่ค่ะใช่พวกนี้เขาก็ต้องเรียนรู้กันไปทุกวันไม่มี
แล้ววิธีการดูแลรักษานี่แตกต่างจากจักรยานทั่วไปไงคะพี่
ส่วนใหญ่แล้วมันต้องทนุถนอมหน่อย แต่ว่าร้านเราก็เวลาออกจากร้านไปเขาก็จะลูกน้องเขาก็จะเช็คอะไรให้เรียบร้อยอาจจะระบงจระบีอะไรให้เต็มเหนียว ลูกปงลูกปืนอะไรเปลี่ยนหมด
เอา ถ้าเกิดมีร้านโบราณเราไปซ่อมร้านทั่วไปอย่างนี้ได้ไหมคะพี่
เขาจะทำไม่ค่อยเป็นนะเพราะว่าพวกเนี้ยมันจะลึกซึ้งกว่าอะไรข้างในมันจะเยอะกว่าของใหม่ที่ออกมาเนี่ยคือเขาจะทำให้มันเบาแล้วก็ง่ายแล้วก็เน้นขายแบบราคาสูงเพราะว่า
อื ม
ตัวโครงตัวอะไรมันจะแบบ
แสดงว่า
ดี
ช่างซ่อมจักรยานทั่วไปกับช่างซ่อมโบราณเนี่ยช่างซ่อมโบราณต้องมีความชำนาญมากกว่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นของเก่าใช่มันเป็นของเก่า
แล้วต้องรู้ลึกกว่า อยากจะถามพี่ว่าพี่มีความคิดเห็นไงเกี่ยวกับ การในวงการจักรยานในสมัยนี้ที่ว่ามีการปั่นในกทมคืออยากจะให้แบบว่า อยากจะสนับสนุนให้คนมาเล่นมากขึ้นหรือว่าอยากช่วย
ค่ะ อ่ะก็คือ มาปั่นก็ดีนะอย่างน้อยได้ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นจักรยานอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นจักรยานโบราณอย่างเดียวก็ได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วคือความคิดเห็นก็ไม่ตรงกัน
สเปคต่างกันด้วย
ใช่เออก็คือใครชอบอะไรก็ไปทำอย่างนั้นอย่างน้อยก็คือคุณได้ร่างกายตัวเองสองคือช่วยแบบสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ช่วยรถติดอะไรประมาณเนี้ยช่วยรถมันก็จะได้ไม่ติดมากขึ้น
น่าจะใช้กันกรุงเทพมากที่สุดเลยจักรยานเนี่ย
ใช่ มันได้หลายอย่างได้เพื่อนได้อะไรด้วยค่ะก็คือ มันค่อนข้างโอเคนะในความคิดของพี่ค่ะแต่ก็ไปเลือกกันเอาเองว่าอยากปั่นแบบไหนสไตล์ไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้า อืมค่ะ
ค่ะพี่ ค่ะขอบคุณพี่นิกมากนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนอันนี้พี่ทำอะไรมาก่อนนะคะ
ทำร้านอาหารครับ
อืม
ก็เลยคิดไปคิดมาอยากเป็นช่างอะครับอยากมีอาชีพเหมือนคนอื่นเขาอะครับ
อืมเขาพี่ทำมานานยังคะ
ประมาณ4-5 เดือนได้ครับ
อืมแล้วก่อนที่พี่จะมาทำอย่างนี้ได้นี่คือพี่ฝึกเป็นอะไรมาก่อน
ก็ดูช่างมันจะมีช่างใหญ่คนหนึ่งใช่ไหมครับก็คือแบบ
ช่างใหญ่
ครับ ดูเขาทำไปทำมาแล้วก็ฝึกไปเรื่อยก็เป็นเอง
คืออาชีพนี้ทำให้พี่เกิดรายได้แล้วก็มีมากกว่าอยู่ร้านอาหารเหรอ
ครับผม
อืม แล้วพี่คิดยังไงกับจักรยานนะคะแบบมันเป็นความชอบมันชอบยังไงชอบส่วนตัวไหมคะ
ก็ชอบครับมันทำอะไรง่ายครับมันทำง่ายกว่ารถใหญ่รถยนต์รถ
อืม
มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยไม่มีอะไรมากมาย
อืม แล้ววันหนึ่งมีคนมาซ่อมเยอะไหมคะพี่
วันหนึ่งมีคนซ่อมเยอะไหมมันก็เป็นบางวันนะครับ แต่2-3 วัน4 วันนี้ รับงานมาเยอะเลย
<laughs> แสดงว่าหัวหมุนเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมาก เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เขาซื้อรุ่นไหนอะคะยี่ห้อไหนรุ่นไหนเอ่ย
มันมีหลายกลุ่มนะหลายพวกหลายกลุ่ม เด็กบางกลุ่มเขาก็ขี่พวก fixed gear ใช่ป่ะ
อืม
บางกลุ่มก็ขี่พวก BMX พวกผาดโผนพวกเกี่ยวกับแนวที่มัน
อืม
dirt jump พวกนี้ บางกลุ่มเขาก็ขี่แบบทางไกลจักรยานมันก็เหมือนกับของใช้อื่นนะแล้วแต่กลุ่ม
อืม
ไม่ใช่จักรยานนี่มีเยอะนะไม่ใช่แบบเดียวนะ
แล้วกลุ่มไหนมีแล้วแบบไหนมีผู้นิยมมากที่สุดอะ
แบบคือ มันอยู่ที่สถานที่ด้วยอย่างเช่น
ถ้าเกิดอย่างในกรุงเทพนี่แบบไหนเหมาะคะ
อย่างในกรุงเทพนี่ก็เป็นพวกในแนวของพวก touring นะพวก touring เสือภูเขา
อืม
ใช่ไหม มันต้องการบางทีบางครั้งกับขับเล่นอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันก็จะ เน้นแบบการคล่องตัว แต่บางที่เขาอาจจะอยู่ตามต่างจังหวัดพวกนี้เขาก็ใช้เป็นพวกไอ้รถไอ้ พวกเสือภูเขาเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นแบบบางครั้งบางที่เขาอยู่ในเมืองที่ถนนดีอะไรดีเขาก็ปั่นพวกรถเสือหมอบ
อืม
หรือบางที่ที่น้อยอยู่ในหมู่บ้านเขาก็นัดกลุ่มกันเขาปั่นในพวกรถ BMX นะพวกรถ BMX สถานที่ไม่ต้องกว้างมากนะก็คือใช้ที่ไม่กว้างแต่ขี่แบบผาดโผนในแนวผาดโผนอะไรพวกนี้ยกล้อบ้างอะไรบ้าง
อืม ไม่งั้นถ้าเกิดกลุ่มนั้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ร้านนี้จะขายเยอะแยะแบบนั้นได้ใช่ไหมคะ
ของ
ที่นี่นี่นิยมขายเป็นพวกอะไรมากกว่าใช่ไหมคะ
ก็มีบ้าง แต่ถ้า คือเราขายกันมานานนะเราก็ขายบางอย่างที่มันพอคนเริ่มนิยมน้อยลงเราก็โละออกก็เหมือนกันแต่ช่วงอย่างเช่นพวก BMX ตอนนี้มันก็เลิกไปแล้วก็กลายเป็น fixed gear fixed gear เราก็ไม่ได้ขายแล้ว นะ แต่บางครั้งพวกรถแม่บ้านอะไรพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้ตลอดก็เอามาขายตลอดเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรก็ขายได้
งั้นหนูต้องถามคุณเลยนะคะว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
34 ปี
โอ้โห รุ่นแม่หนูเลยอ่ะ
34 ปี ครับตั้งแต่ก่อนนี้ก็ก่อนนี้บอกว่าเอามาปั่นนี่เขาถามบอกจะขายได้เหรอใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนไม่นิยม
ก็คือว่าเหมือนกับคนปั่นจักรยานเหมือนกับเป็น อุปกรณ์ที่ว่าประหยัดคนจนก็ใช้กัน
อืม
เดี๋ยวที่ลองหนหนึ่งเมื่อกี้เหรอ
แต่ทุกวันนี้จักรยานมันเป็นอุปกรณ์ของคนพอมีฐานะใช้ออกกำลังกาย
ใช่เพราะจักรยานนี่แพงๆนี่ก็เป็นหมื่นแล้วค่ะ
ครับ ครับมันแพง
บางคันนี่เกือบแสนเลย
มันแพงทั่วโลก
ใช่
แล้วก็มีหลายแนวนะอยู่ที่ว่ากลุ่มไหน บางทีเศรษฐีไฮโซก็ใช้ได้
เวลาที่ คุณลุงซ่อมนี่คือ
ทุบมันสั้นหน่อย
ต้องไปฝึกก่อนหรือว่าศึกษาก่อนอะไรอย่างนี้ก่อนไหมคะ
คือค่อยๆทำไปแล้วมันก็มีประสบการณ์ขึ้นมาเองบางครั้งเราก็มีช่างมีอะไรที่เขาเป็น
เป็นแนวโดยตรง
ช่างแล้วเราก็ไปอยู่กับเขาคุกคีกันไปทำมันก็ได้เพิ่มความรู้ขึ้นมา
ก็คือส่วนใหญ่ที่กันมาคือเกิดจากการที่เราลองทำเรื่อยๆประสบการณ์
ต้องมีส่วน
แล้วทำไมคุณลุงถึงเลือกมาเปิดร้านจักรยานคะความชอบส่วนตัวเหรอคะคุณลุง
เริ่มแรกก็เปิดมาแล้วพี่น้องถามบอกเฮ้ยเราจะขายได้เหรอ
อืม
บ้านหนึ่งมีคันก็ใช้ตั้ง50 ปีแล้ว
เฮียแล้ว
แล้วจะขายได้เหรอ
พี่เร็ว รถจอดหน้าบ้านเขาเดี๋ยวเขามาด่าเอา
เฮ้ยไม่เป็นไรเรา บอก
อย่าด่าเฮียนะ
ด่ามาผมเลย
เป็นชี่คันนี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่กันไหน
เนี่ย
คันนี้เหรอ
เออ
คันนี้เขาสั่งประกอบอ่ะ
เท่าไหร่
ซื้อนู่นซื้อนี่มาใส่กัน
ถึงแสนไหม
คุณลุงอยากจะมีอะไรบอกกับเด็กรุ่นใหม่เกี่ยวกับจักรยานยนต์ไหมไอ้ยจักรยานไหมคะ
จักรยานเหรอ ผมว่า มันเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มันใกล้ตัวนะ แล้วก็พอไปใช้เขาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะรักมันเยอะ บางครั้งเราไปขี่ปั่นไปท่องเที่ยวไปทางไกลๆมันร้อนแรงไปนี่นะมันเหมือนกับของคู่ชีพเราเลยที่เราต้องดูแลมันรักษามันให้ดีจะใช้ด้วยกันได้นานๆยาวนานและมีความทั้งปลอดภัยทั้ง มันสนุกสนานเพลิดเพลินได้หลายอย่าง
เปิดมา34 ปีแล้วนี่อยากทราบว่าคุณลุงตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
34 ตอนนี้ก็64
โอ้โห
เปิดตอนนั้นอายุก็20กว่า30กว่า30ก็คือว่าเหมือนกับก่อนนี้ก็
แสดงว่า
ตอนช่วงเป็นหนุ่มอะไรเงี้ยชอบปั่นจักรยานนะ
อืม
คือเหมือนกับที่บ้านก็ขายพวกของแบบแนวอื่นไปนะแล้วเราก็ขอคือว่ามาเปิดร้านเนี่ยเราก็ขอใจมันชอบอ่ะก็ขอมาแทรกไว้มุมหนึ่ง
แสดงว่าเมื่อก่อนร้านเล็กมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ฮะเริ่มแรกเปิดก็สองคูหาเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเจริญนะถนนมันยังรถราก็ยังน้อยอยู่ แต่พอมาเปิดสักพักหนึ่งก็เริ่มถนนก็เริ่มรถเยอะขึ้นคนก็อยู่มากขึ้นเนี่ย
แล้ว แล้วตอนนี้ถือว่ากิจการ เจริญไปได้ด้วยดีไหม
ก็ตอนนี้ก็พอไปได้ครับแต่ทีนี้เราก็จะเริ่มจะเปลี่ยนเป็น generation ที่สองแล้วนะก็คือว่าจะให้ลูกๆมาทำแทน
<laughs> รุ่นสืบทอด
แต่เด็กมันก็ไม่ค่อยจะสืบทอดเท่าไหร่นะเขาเรียนมาเนี่ยแต่ละคนจบโททั้งนั้นเลย
อืม
ถ้าขายน้อยนี่ทำน้อยนี่ขาดทุนนะเพราะรายได้เขาดีกว่า
อื
<laughs> ทีนี้เราก็แบบต้องพยายามหาทายาทมาสืบทอดให้ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ต้องมีอะไรมาจูงใจเขา ก็เลยยังก็ได้มาคนเดียว ลูกเต้า3 คน
คนไหนคะ
คนเล็กเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเขาเล็กตะกี้ใช่ไหมคะ
เพิ่งมาอยู่กันไม่ถึงปี เขา
แล้ว
ผมไม่กล้าไปลองทำงานนะ คือถ้าไปแล้วไม่ค่อยกลับมา
<laughs> มีงี้เลย
อย่างคนโตไปทำอยู่บริษัทอะไรเงี้ย ไม่กลับมาแหละ
อ
เพราะเหมือนืกับ
ม
เขาบอกว่า มันเหนื่อยนะไม่เอาดีกว่า
อืมว่าทำอย่างนี้มันต้องใจรักด้วยอะเพราะว่า
ครับ ต้องมีใจรักแล้วก็เหมือนกับ ผมว่าเป็นอาชีพที่ต้องซื่อตรงด้วยนะ เพราะว่าจักรยานนี่มันเป็นกีฬาสังคม
ใช่
คือว่าเอาไปแล้วไปทำไปค้าทำธุรกิจเป็นแบบฉกฉวยหลอกลวงเขานั้นอยู่ไม่ได้เลย คือว่าแรกๆนี่เราเอาของแท้เอาอย่างดีอะไรมาขายเนี่ยเขาบอกมันแพง พออยู่ไปนานๆเรื่อยๆเขาไปใช้ ของร้านนี้เขาดีนะ
ใช่เขาก็จะกลับมาหาเรา
ก็อยู่ได้ ก็อย่างเมื่อกี้เขาซื้อจระเข้ไปคันหนึ่ง ผมก็บอกว่านี่มันมีรุ่นหนากับรุ่นบางนะนี่ของผมอย่างหนาใช่ไหม เขาก็ซื้อไปแล้ว พอโอกาสหน้าไปซื้อไปขี่ไปเปรียบเทียบเขาบอกเขาใช้อยู่เขาจะรู้รถชาวบ้านคนอื่นเขามันบางกว่า เราก็ได้ลูกค้าแล้ว